เป็นประมาณปลาปลาหมอสีนะครับเพื่อนๆ โอ้เยอะเลย ปลาหมอสีโอ้ทางนี้ก็เยอะ โอ้ปลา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 เยอะมากเลย คล้ายๆปลาหมอสีนะครับ ปลาหมอสี เยอะเยอะ ปลาเยอะมาก กลัวกลัวโทรศัพท์ตกน้ำ โอ้โหเขามาหลบร่ม นู้นนะครับเยอะมากๆเลยฮะดูดิ เยอะไม่เยอะ อืม โอ้ เยอะมากๆเลยนู่นไปทางนู้นก็มีนู่นเลย ปลาหมอสีนะครับเพื่อนๆโอ้ออกมาเยอะแล้วออกมาเยอะแล้ว ดูใกล้ เออ โอเคครับเพื่อนๆมันร้อนไปแล้วครับสวัสดีครับ